สวัสดีครับไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้ไร่ภูอ่าวน้อยมาเสนอเคล็ดลับง่ายๆการ ทำให้ขนุนสุกโดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีจิ้มนะครับไม่ใช้น้ำยาจิ้มครับอันดับแรกครับ เราก็มีขนุนใช่ไหมเราก็แทงก้านลงไปครับ นี่ครับแต่ว่าเราจะกินให้มันไวขึ้นนะครับเราก็แทงให้มันก้านขาดปล่อยยางแห้งครับนี่ครับเคล็ดลับของเราก็คือ เรานำไม้มาแล้วครับ ตอก มาเหลาครับ ถ้าเป็นบาง นั่นเขาก็จะให้สุกให้ไวก็ใช้น้ำยาจิ้มนะครับเหมือนจิ้มทุเรียนนี่ครับแต่เราไม่ใช้นะครับเราทำเพื่อสุขภาพครับเราจะไม่ใช้น้ำยาเพราะว่าเกิดเราใช้น้ำยามันก็จะอาจจะ ทำให้ผู้บริโภคท้องเสียได้นะครับ นี่คือการเคล็ดลับง่ายๆสำหรับเพื่อนๆที่อยาก จะกินขนุน อีก3 วันจะให้สุกทานทำไงครับเนี่ยเคล็ดลับเราก็มีแบบนี้ครับ ไม้ตอก แต่แรกเราหาไม้มาครับ ไม้มา มันเป็นเคล็ดลับมาตั้งแต่ โบราณโบราณครับ นี่ครับ ได้ไม้มาครับ เราก็เล็งครับ นี่ครับเราก็ตอกลงไปครับ ตอกมาที่ก้านขนุนครับที่ไส้ครับ ไปตอกที่เนื้อนะครับ เนี่ย นี่ครับ แล้วขนุนของเราก็จะสุก ได้ ก่อนเวลากำหนด โดยเคล็ดลับชาวบ้าน แบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมี เพื่อนๆลองทำได้เลยนะครับไม่เชื่อไร่ภูก็ลองทำเลยเอาขนุนหนึ่งลูกที่เราตัดมาจากต้น จัด มาจากต้นนะครับที่ลูกแรกเราไม่ต้องทำแบบนี้อีกลูกหนึ่งเราทำแบบนี้ครับและมาทดสอบกันว่าลูกไหนสุกก่อนกันนี่คือเคล็ดลับนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ลองทำดูนี่คือเคล็ดลับง่ายๆ จากเพื่อนที่ว่า รักษาสุขภาพ เราก็เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากกัน อัปเดตข้อมูลดีๆโดยไร่ภูน้อยครับคอมเมนต์มาได้ครับสงสัยอะไรคอมเมนต์มาได้ครับ นี่คือเทคนิคครับ เพราะผมอยู่กับการเกษตรนะครับ ผมรักอาชีพนี้ครับนะครับ อัปเดตโดยไร่ภูน้อยครับ